ท่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจกักรพรรดิเพื่อน้อมนำกระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอรัตนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปฐม,ถ,มถึงองค์ปัจจุบันบรมมาหาจากักรพรรดิทุกๆุพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจกพระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูพรมมะปัญโญเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ทิก้กพเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวดก็ตามจากักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขอเชิญเทพหกชั้นพงยี่สิบชั้นเภูพิทุกชั้นท,ทุกพบทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพอมกันเพื่อเพิ่มกำลัง なもたさかたわとあらどはさんまさんこたさとさまさんこたさ

Ati warang rantam siwari jaman dilaran ramwan kami turato ramwan kami kanduyo ramwan kami saposo Buddha Dharma Bye. Hey.